ถอดกระจกบังลมหลังนะครับ Isuzu D-Max ข้าวหลามตัดอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆ FC นะครับ ถอดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ เพราะว่านะครับรถคันนี้ก็จะพ่นด้านในด้วยนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีแคลิบอยนะครับครอบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็รถเคยเปลี่ยนแคปมานะครับ ด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็มีรอยเคาะเชื่อมนะครับแล้วทีนี้ก็ขึ้นสนิมนะครับ ถ้าเป็นงานทำสีทั้งคันนอกในรีโนเวทใหม่รีโนเวทแบบนี้นะครับ ผมนะครับก็จะต้องถอดออกให้หมดนะครับ หรื้อออกให้หมดนะครับทำงานกันง่าย ๆนะครับ ทั้งช่างสีแล้วก็ช่างเคาะ ถ้ารื้อออกหมดแบบนี้นะครับ ช่างสีเนี่ยแทบไม่ได้ติดกระดาษเลยนะครับ อาจจะติดเป็นบางส่วนนะครับสำหรับงานพ่นสีนะครับ ก็จะทำงานสะดวกสบายนะครับ ก่อนอื่นก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ ตัดกาวออกก่อนนะครับ ตอนแรกนะครับผมว่าจะตัดออกทีเดียวเลยนะครับ ว่าจะตัดกาวออกทีเดียวเลยแต่นะครับก็ไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่ามีดคัตเตอร์มันก็ไม่คมนะครับ เหมือนกับมีดคัตเตอร์ของร้านตัดกระจกนะครับ ต่อไปนะครับถ้านะครับแผนแรกนะครับคัตเตอร์ตัดออกไม่สำเร็จเราก็ <coughs> มาใช้ตัวสลิงนะครับ มาใช้สลิงดึงกระจกนะครับ แบบเย่อกัน 2 คนกับช่างเพชรนะครับ กระจกชั้นเดียวนะครับ กระจกหลังชั้นเดียวไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกถ้าเราไม่ไปงัดมันนะครับ ก็ค่อยๆเย่อค่อยๆดึงกันแบบนี้นะครับ สังเกตดูด้านหลังนะครับ ก็จะมีรอยขอบยางแคลิบอยนะครับ มันไม่สวยนะครับทำเสร็จออกต่อไปนะครับทำเสร็จแล้วลูกค้าจะไม่ใส่ยางครอบแคลิบอยแล้วนะครับ ไม่ใส่ยางครอบแคลิบอยแล้วก็คือจะปล่อยช่องระหว่างแคลิบอยกับหัวเก๋งให้มันโล่งนะครับ แล้วก็ตัวแคลิบอยเนี่ยลูกค้าออกแบบมาว่าอยากจะปิดนะครับ เป็นห้องนะครับต่างหากเลยนะครับ ไม่ให้มาเชื่อมต่อกับตัวหัวเก๋งนะครับ มันจะได้สวยๆเวลาถอดนะครับ เวลาไม่อยากใส่แคลิบอยนะครับ เราก็ถอดแคลิบอยออกได้เลยนะครับ มันก็จะยังสวยๆอยู่นะครับ คันนี้ก็ทำสีใหม่นอกในนะครับ เปลี่ยนทรงนะครับ เป็นยีราฟแคระนะครับ รถคันนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ อยากจะทำเป็นตัวสูงนะครับ ก็ใส่คิ้วใส่บันไดนะครับ ใส่คิ้วใส่บันไดแต่งนะครับ ให้เหมือนตัวสูงเลยนะครับ แล้วก็จะทำเป็นยีราฟแคระนะครับ น่าจะจบสวยแน่นอนนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามรถคันนี้ไว้เลยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปวิดีโอนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่างศักดิ์นะครับ แล้วก็ช่างเพชรนะครับ งานซ่อมสี แล้วก็ตัวถังงานแก้งานดัดแชสซีนะครับ ออกเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ